โมทนาบุญร่วมกันนะคะ
เชิญคุณอ้อพร้อมครอบครัวร่วมเป็นบริวารกฐินอีก สามพัน บาทอนุโมทนาสาธุโมทนากับสหธรรมจากไทยฟ้าเพชรบูรณ์ร่วมเป็นบริวารกฐิน สองพัน บาทคุณสุจินดาเสือสายร่วมบริวารกฐิน สองพัน บาทคุณนายแววพร้อมด้วยครอบครัว หนึ่งพัน บาท คุณยายวันเทพปานีพร้อมคณะ สองร้อย บาทสาธุ
เอาผู้ร่วมผู้ร่วมบุญกฐินในวันนี้แม่ชีจอยแม่จิวคุณนวรัตน์คุณจิรศักดิ์คุณเจรพัฒน์คุณวรพัฒน์ คุณชวพัฒน์สุภปัญญตาขอกราบน้อมถวายผ้ากฐินและร่วมบุญกองกฐินวัดป่าบ้านตาดโดยการโอนเงินเข้าบัญชีกฐินสามัคคีวัดป่าบ้านตาดธนาคารไทยพาณิชย์ลงวันที่แปดตุลาคมจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท โอนวันที่สิบตุลาคมบัญชีทั่วไปค่าน้ำค่าไฟ ห้าพัน บาท รวมถวายกฐินและค่าน้ำค่าไฟรวมเงิน ห้าหมื่นห้าพัน บาท ขอมหากุศลผลบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาบรรพบุรุษผู้ล่วงลับและอุทิศแด่เทวดาเทพเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้ได้บุญของพวกข้าพเจ้าทุกรูปนาม
สาธุ คุณวรพิชาพร้อมครอบครัวร่วมบริวารกฐินอีก หนึ่งพัน เจ็ดร้อย บาทสาธุอนุโมทนา เจ๊เล็กเข้าตามมาจังหวัดเชียงใหม่พร้อมลูกหลาน
โออ่ะ
ทำบุญ
ดูได้
บริวารกฐินวัดป่าบ้านตาด พร้อมด้วยทำบุญกองทุนอุปถัมภ์วิทยุเสียงธรรมหลวงพ่อสุธรรม รวมเป็นเงิน สามพัน บาทสาธุ คณะครอบครัวศรีลังการ่วมบริวารกฐิน หนึ่งพัน บาทสาธุ
ลืมเลยว่ะ
ร้านเอเชียร้านเอเชียท่าบ่อร่วมบริวารกฐิน สองพัน บาทอนุโมทนาสาธุ คณะสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์กลุ่มสตรีอำเภอเมืองอุดรธานี ร่วมบริวารกฐินหลวงพ่อถวายกฐินวัดป่าบ้านตาดบริวาร ห้าหมื่นสามพัน บาทสาธุต่อยอดอีก สามพัน บาท
กฐินอำเภอบ้านตูมจังหวัดอุดรธานี ถวายปัจจัย
สาธุ แพทย์หญิงวารีนี อนาสวัสดิ์วงศ์ร่วมบริวารกฐิน สองพัน บาท สาธุ ครอบครัวจุราพรแทนพร้อมด้วยครอบครัวจากออสเตรเลีย ร่วมบริวารกฐิน สามพัน บาท สาธุอนุโมทนา เข้ามาถวายหลวงพ่อพระเดชพระคุณได้เรื่อยๆ ไม่ต้องกราบลงพระเดชพระคุณยกมือไหว้องค์ท่านก็พอ เพื่อเป็นการกระชับเวลาให้กัลยาณมิตรญาติธรรมเราได้มีโอกาส เข้าถวายมุทิตาเข้าถวายยอดบริวารกฐิน และก็ในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ตุลาคมนี้ที่จะถึง ก็จะเป็นงานสืบต่อเนื่องกันตั้งแต่นู่นแหละ สิบเจ็ด สิบแปด ที่วัดหนองไผ่หลวงพ่อ เป็นวัดที่องค์ท่านเกิดมาก่อน ก็จะมีการทอดกฐินสามัคคีที่วัดหนองไผ่นะคุณโยมวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เป็นวันทอดกฐินวัดป่าหนองไผ่เรา วันที่ สิบเก้า เป็นวันครบรอบอายุวัฒนมงคลขององค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเรา ปีนี้ เจ็ดสิบหก ปีอายุวัฒนมงคลในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ก็มาร่วมกันถวายมุทิตาจิตแด่องค์หลวงพ่อร่วมกัน หน้ากฐินช่วงนี้ก็จะตรงกันหลายวัด ที่วันนี้ที่วัดป่านาคน้อย ก็เป็นวันตั้งกององค์กฐินเช่นเดียวกันวันพรุ่งนี้ก็ทอดถวาย แต่จะมีวัดหลวงปู่บุญมี วันนี้ก็จะทอดตั้งองค์กฐินแล้วก็ทอดถวายเช่นเดียวกัน ใครสะดวกไหน ก็ไปรวมกัน สิบเก้า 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 ก็เป็นวันที่สวด ก็เป็นวันที่สวดมนต์ที่นี่ด้วย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เป็นงานอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อเรา สิบ สิบแปด สิบเก้า กฐินวัดหนองไผ่ อายุวัฒนมงคลท่าน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ทุกปีจำลืม ปีนี้ไม่คลาดเคลื่อนหรอก เรียนเชิญได้มาร่วมกับองค์หลวงพ่อเรา
มามามาลูกหลานเข้ามา เปิดแถวเข้ามา เปิดเปิดอันนี้ดีมากเลยท่า เนี่ย แต่ความเป็นมาตรฐานที่ไม่ผ่าน
ครับ ครับ ฝากฝากหน่อยครับ เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีข้าวจะออกไปกินข้าว ไม่ประกาศไม่เป็นไร ออกมาแล้วครับผม ฝากพี่หมึกก็ได้
ร้อยเอกจัน ร้อยเอกจัน นางสมเกียรติพร้อมครอบครัวร่วมบริวารกฐิน สองพัน บาท สาธุอนุโมทนา
สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อย บาท สาธุ ถ้ามาเรื่อยๆจะต้อง ยกมือไหว้พระเดชพระคุณ ขออภัยอาตมาประกาศผิดลืม
อ่า
วันที่ ยี่สิบ เป็นวันที่เราจะต้องเจริญพุทธมนต์ถวายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเราเนื่องในงานวัฒนมงคล สิบแปด สิบเก้า ก็เป็นวันกฐินวัดป่าหนองไผ่ สืบเนื่องกันสามารถไป รวมตัวหลวงพ่อเราได้ที่เป็นศิษยานุศิษย์
ท่านใดจะมาร่วมร่วมร่วมกองบุญกฐินเราก็เชิญเข้ามาเด้อเรียงแถวเข้ามาได้เลยเด้อ เรามีโอกาสเข้ามาในการทอดกฐินสามัคคีวัดป่าบ้านตาดเราในวันนี้ เพราะฉะนั้นทุกส่วนทุกบาททุกสตางค์ล้วนแต่รวมเข้าไปเป็น กฐินสามัคคีของเราเพราะฉะนั้นท่านใดมีโอกาส มาถวายกฐินก็เข้ามาได้เลยเพราะตามจิตเจตนาของเราว่าเราจะมาทำอะไรมาวัดในวันนี้ เพื่อมาร่วมบุญกฐินของเรา โอ้เหรอ คุณพ่อคนศักดิ์ คุณพ่อคนศักดิ์ก็มีนะ โอ้ท่านได้ร่วมร่วมบุญไว้ก่อนเลย เออก็เออเพราะฉะนั้นบุญอันนี้จะส่งให้ท่านไปสู่สุคติเด้อ เป็นที่ที่ดีในการร่วมบุญกับท่านแผ่นดินนี้เด้อโอ้ดีมากเออดี วันนี้เราก็มีตั้งจิตเจตนาออกมาจากบ้านเพื่อจะมาร่วมบุญกฐินวัดป่าบ้านตาดเราในวันนี้เพราะฉะนั้น เราก็มาร่วมบุญกันในวันนี้ ตามกำลังของเราเนี่ย คณะสัจธรรม หนึ่งหมื่นเด้อคณะสัจธรรม เออเอามาเลยมาเลยลูกหลานเข้ามาเข้ามาเอาวางโลโก้เป็นลูกศิษย์ตาเลย เอาเรียงหน้าเลยคุณน้อยเรียนถือเก่งอาจารย์ดูไหม เออว่าคุณไป ว่าคุณไป อ่า อันนี้คณะศิษย์หลวงปู่สังวานเขมโก นำโดยพระอาจารย์สมพุทธวโรวัดป่าบ้านภูแว่นเขมโก จังหวัดกาญจนบุรีขอร่วมบูชาธรรมในวาระหนึ่งร้อยสิบสองปีพระอาจารย์องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนจำนวนเงินสองหมื่นบาทเด้อ เออโอ้ผมหรือเปล่า เออทีหลังก็เอามาเป็นคันรถสิบล้อเลย สุดยอดเลยนะ เออ เออ โอ้ดีมากโอ้โอ้เอาให้เด็กเลยเอาเอาไปเลยนะ เอาไปแจกลูกแจกหลานล่ะ เออเอาเข้ามาเลยเข้ามาเลยใครมีอะไรเข้ามา มาร่วมบุญกองกฐินเราเนี่ยแหละเออเอามาเข้ามาเลย มามามาเลย มา เอาเข้ามา
คณะมหาสารคามพร้อมด้วยอำเภอชุมแพ ร่วมบริวารกฐินอีก เก้าพัน บาทสาธุโมทนา
มามามา เออ ทุกอย่างทุกอย่าง ทุกอย่าง ของนี่แหละ เออโอ้เอา นะ กฐินวัดป่าบ้านตาดสมาคมรอสตบ้านตาดอสมญาติธรรม รวมปัจจัยหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเด้อ อนุโมทนา
สาธุ
อนุโมทนากับคณะรอสตบ้านตาดด้วยนะ
ถวายต่อยอดองค์กฐินที่เป็นบริวาร ต่อยอดบริวารกฐินกับองค์พระเดชพระคุณบาทสองบาทเราก็ได้เป็นเศรษฐีแล้วนะทีละบาทนะ
เออเอาเข้ามาเลย
อนุโมทนาบุญ
เออเอามามามา
ขอแก้ข่าวรัฐบาลประกาศผิด สิบแปด สิบเก้า กฐินวัดป่าหนองไผ่เรา
เออเออเอามาลงมาลง
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด งานศรีวัฒนมงคลขององค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเราเจ็ด เจ็ดสิบหก ปี ปีนี้ มาร่วมกันที่วัดป่าบ้านตาดเหมือนเดิม ใครจะ จองทำโรงทานก็มาร่วมได้ อนุโมทนากับโรงทานทุกๆโรงทานในนามขององค์หลวงพ่อสุธรรมโมคณะครูบาอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญ
ได้เลยนะ รับของเข้าบาตรได้เลย เออ
นางสาววันเพ็ญรุ่งเลิศของครอบครัวร่วมถวาย
ดู ดู แล้ว เอามา ได้เลย
บริวารกฐิน หนึ่งหมื่นบาท
เอามาคณะโรงเรียน
สาธุ
เออโรงเรียนธรรมานุสรณ์โอ้ดีมากเลยเอามามา อ่าคณะโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ สี่พันสามร้อยเก้าสิบบาทเด้อ
สาธุ
อนุโมทนาคณะครูอาจารย์ด้วยนะ อันนี้หลวงพ่อจากขอนแก่นนะเนี่ย
หลวงพ่อท่านว่ายืนขึ้นก็ได้นะท่านบอกว่าเดินขึ้นมาเลย ไม่ต้องคุกเข่า
หนึ่งสองสาม
ท่านเมตตาแล้วยืนขึ้นได้ ยืนวางเลยจะได้
มีกล้องไหมเอาใครใครใครถ่ายบ้าง
เคาะไปคนอื่นเขาจะได้กลับ
จะเอากล้องถ่ายไหมสองสาม
อยู่ไม่ว่าเพิ่งไปขโมย
เออเอา
กล้วยอ้อยหวีอะไรต่างๆนะอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว อีเออซัน
เอาเงินกลับไปขอนแก่นด้วยเหรอ
smile please
เออดีมากดีมาก
โอเค one two three one two go travel thank you.
เอามาลูกมา ไม่ว่ะ นะ โอ้ยเอามาเลยมาเลยเอา ตุลา ถวาย ถวายปัจจัย หนึ่งลังเรือพระราชทานน้ำดื่มหนึ่งโหลร้อยโหล คณะทำงานของหลวงชุมพร ขออนุญาตอีก ท่านเออ เอาเข้ามาลูกหลานเข้ามา เข้ามาเข้ามา เข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามาเข้ามาเลย เข้ามาวางลงวางลงเลยวางลงเลย เอามา โอ้ยไอ้ตัวน้อยนี่ว่าไงนะเออเดี๋ยวปล่อยลงนี่เนี่ยเดี๋ยวจะเอาขวดเองวันนี้ เออว่าไง หมาน้อยว่าไงนะ โอ้ยเก่งมากเลยเก่งมากเลย อ๋อ คุณคุณทุกคนแล้ว เออ วันที่สิบเอ็ดตุลาคมเนื่องในงานทอดกฐินสามปีวัดป่าบ้านตาด คณะร่วมบุญอาจารย์นิดกราบน้อมถวายผ้าขาวบริวารกฐินและสังฆทาน เป็นจำนวนเงิน หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาทโอนเข้าบัญชีโอนปัจจัยเข้าบัญชีกฐินวัดป่าบ้านตาดตามสลิปที่แนบมาเป็นจำนวนเงิน เจ็ดหมื่นสองพัน บาท และต่อยอดเป็นเงินสดจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท รวมเงินทั้งสิ้น หนึ่ แสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบบาทขอให้ผู้ร่วมบุญทุกท่านได้รับบุญตามแรงอธิษฐานด้วยเถิด
สาธุ
บูชาคุณบูชาธรรมองค์พระหลวงตาวันที่สิบเอ็ดตุลาคมร่วมบุญกฐินวัดป่าบ้านตาดกลุ่มพลังบุญอำเภอโนนสะอาดอำเภอแม่ตูนทาสีสะพานเหล็กแม่กันศรีสวัสดิ์ร่วมถวายบริวารกฐินดังนี้ค่าใช้จ่ายวัดหนึ่งหมื่นบาทค่าน้ำค่าไฟสี่พันบาทวิทยุเสียงดังสามพันบาทถวายบุตรองค์หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมจำนวนห้าพันบาทร่วมกันรักษาพยาบาลการผ่าเข่าจำนวนห้าพันบาทรวมทั้งสิ้นสองหมื่นห้าพันบาทเด้อ เออเอาวางลงวางลงเลยวางลง วางลง เออเอาวางลงเออโอ้ของเยอะแยะเลยเว้ย เออ โอ้เอาเอายกยกยกล้อเลื่อนได้เลย เออ เอาเอาไปสิเอาไปสิเอาเลยเอาเลยไป เอาเลย เอา เอาเอาเอา เอา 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 เอ๊ะยกขึ้น เอายกขึ้นมายกไหวหรือเปล่า ยกไหวไหมยกไหวไหม เออ แข็งแรงอยู่ สี่ เออเอา คณะโรงทานเยาวพฤกษ์ร่วมกัน พร้อมโรงทานข้าวจี่ ร่วมถวายปัจจัยจำนวนข้าวจี่ ห้าร้อยห้าสิบบาทเลย เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ในโอกาสทางหลวงพ่อมายกมือไหว้ แล้วก็น้อมถวายพระองค์ และคณะศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่านขออนุโมทนาเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพก็มาร่วมบุญกันใหม่ เย็นนี้ใครอยากจะไปร่วมในการพระธรรมจะเจริญพุทธมนต์สมโภช กฐินวัดหลวงปู่อีกก็เรียนเชิญได้ภาคเย็นตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ที่วัดถ้ำเต่า
เอามีอะไรเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามา มาเลยเข้ามาโรงเรียนบ้านตาด ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเด้อ เออเอาอนุโมทนาด้วย เออเอาเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย เออเอาเดินเข้ามาทยอยเข้ามา บุญใหญ่มากวันนี้ เรามีโอกาสได้มาร่วมบุญกฐินในวันนี้ จึงเรียกว่าเป็นการสั่งสมบุญอันประเสริฐ จิตใจของเราก็มั่นคงมาก เอาเอาเอาเข้ามา มาเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามา น้อม น้อมกราบถวายองค์พระหลวงพ่อสุธรรม เนื่องในวันพระ กฐินวัดป่าบ้านตาดจำนวนเงิน สองหมื่น บาทและบริวารกฐินที่ถวายเป็นกำลังบุญโรงพยาบาลอุดรผู้อำนวยการจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยแพทย์ เดี๋ยววันที่สิบสี่จะพบกันที่นั่นนะ เออดีแล้วดี ไปเยอะเลยมันจะลืมกันรับประกันว่าพระไปไม่อดแน่นอนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปข้าวไม่พออีกนะเดี๋ยวข้าวไม่พอ เอาเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย เดินเข้าไปก้อยเข้ามาเลย เอาเข้ามาเข้ามา เออ เอาไป เอามาเลย เอามา ผ้าขาวแต่เรามีร้านที่ตัดอย่างเงี้ยมันเป็นผ้าโซโคไลหรือเปล่า กฐิน กันออนไลน์เลย ดูกัน เออ หรือว่าเมื่อวานเมื่อวานยายหน่องยายหน่องไปเอาผ้าร้านเขายืนยันว่าผ้าอย่างนั้นอย่างนี้บอกโอ้ร้านไหนก็สู้พระไม่ได้พระเป็นคนใช้โอ้ พระดูดิใช้ผ้าอะไร มันไม่มีร้านไหนว่าของมันไม่ดี ไปบอกว่าแต่ดีดีนะเนี่ยนะแต่ทำไมร้านมันไม่ได้ใช้หรือพระถึงไม่เคยใช้ เพราะฉะนั้นใครจะรู้ดีเท่าพระก็ไม่มีหรอก เออมาอะไรนี่ เหรอ แกเหรอ ว่าไงว่าไง โอ้อันนี้อะไรมันมันใช่หรือของเอ็ม เอา ดีมากเลยดีมาก ไปยกไปยกไป ไปเดี๋ยวตามเลย ผมบอกผมเดี๋ยวก็ป่วยตามเลยเนี่ยแต่ที่ผมจะไปละ เอา เอาของลง เทียบกันเลย เออกินน้ำเลย เอาว่าไป
คณะเรือบุญปากน้ำศิษย์ท่านพระลีธรรมธโรกราบน้อมถวายองค์พระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ผู้มีพระคุณครอบโลกธาตุด้วยเครื่องกฐิน อัฐบริขาร พร้อมปัจจัย สองแสนบาทเจ้าค่ะ ค่ากฐินวัดป่าหนองไผ่ ห้าพันบาทเจ้าค่ะ ถวายสวนนมท่านอาจารย์อีก หนึ่งหมื่นบาทเจ้าค่ะ ถวายท่านเชอรี่ สามพันห้าร้อย เจ้าค่ะ ขอพลานิสงส์ผลบุญนี้จงมีแต่ลูกหลานทั้งหลายให้ได้ดวงตาเห็นธรรมนำตนให้พ้นทุกข์พบบรมสุขเกษมสารในพระนิพพานในกาลบัดดลด้วยเถิด
อนุโมทนาด้วยนะ
บุญเดิมเสริมส่งให้ได้ดี บุญยิ่งทำยิ่งทวีเพลิดพริ้ง บุญยิ่งมากยิ่งมีความสุข บุญติดตามไม่ทิ้งเช่นเขาเงาตนเจ้าค่ะ
ลูกหลานเป็นคนพูด ที่ซอง
มามา
มีอะไรมาเลยมาเลยมาเลยเข้ามาเลย ญาติโยมบุญทั้งหลาย นี่แหละ เออ
หัวหน้า มือกล้องนี่ไปใส่นอ
พันเอกหญิงวิทยาตัน ตาบูรณะ อุทิศทุนให้
มีแต่ซ่องบ่
หนึ่งนายยิ่งชูแซ่แป้ง
ซ่องสรุป
สองนางโต๊ะแซ่แป้ง สามนายสุทธิชัยทันตาบูรณะ สี่นายกันทรทันตาบูรณะอนุโมทนาด้วยนะ ยกไปยกไป เดินบุญ เดินบุญเดินบุญ เออเอาเข้ามาเลยเข้ามาเลยนี่กองกฐินทั้งหลาย ให้ได้บุญมหาศาลทุกท่านทุกคนนะ เออเอามาเลยมาเลย เออเอาเข้ามา ท่านหกนี่เป็นจะหลงเย็นแค่เนาะ เอามาเลย เออเอามามาว่าไงเนี่ย ว่าไงว่าไง เนี่ย เดี๋ยว มันเต่าเช้านี้ไม่เห็นเลยเห็นเมื่อคืนนี้ อะไรตอนเช้านี้เขามีอะไรเช้านี้เขามีอะไร นั่งกินข้าวด้วยกัน โอ้ยไม่ได้ไปแล้วต้องการกฐินอยู่ที่นี่ เออต้องทำกฐินที่นี่ให้คุณเขาบอกเออ แล้วพรุ่งนี้ก็ไปฉันที่ที่ที่เวียงจันทน์ไปฉันที่นู่น เอาโชคดีโชคดี โชคดีโชคดี เดี๋ยวเออเออเออดีมากเลยเอาเนี่ย เออเอาแต่ถ้ามาบวชเมื่อไหร่ก็มาบอกเลยนะ เอามาลูกหลาน ครูกศน โอ้ดีมากเลยอ่ะ เออดีมากดีมากเลย เออมีหลายคนไหมอยู่ด้วยกันหลายคนไหม ห้าคน